อุปสรรคด้านความปลอดภัย เข้ามาได้ เคลียร์ไปก่อนจ้า เยอะ มาก คือเยอะแบบเยอะเกิน โอ้ในเกมนี้ผมคนเดียวที่เป็นมนุษย์วะ เลยขอโทษนะ ขอโทษที่พูดคำว่า วะวะวะ อืม คำบู เอมิออนเอมิออนออนฟอร์ มึงยืนดูทื่อๆอย่างนี้เลยวะ โอเคหกร้อย ลาก่อนนะครับลาก่อนนะครับบ๊ายบาย